สวัสดีครับพี่น้องครับนี่คือเสียงจากศิษยาภิบาลนะครับ พี่น้องครับวันนี้เป็นเช้าวันอาทิตย์ผมอยากจะชวนคุยเรื่องเบาๆแต่ว่าก็เป็นความคิดในเรื่องของการเปลี่ยนมุมมองนะครับภายใต้หัวข้อเปลี่ยนจุดหมุน พี่น้องคงรู้จักหรือจำอาร์คิมิดิสได้ใช่ไหมครับอาร์คิมิดิสนั้นเป็นนักวิทยาศาสตร์ในสมัยโบราณ ในวิดีโอกันท่านก็เป็นนักคณิตศาสตร์ด้วยที่ถือว่ายิ่งใหญ่ที่สุดในยุคกรีกครับ ยุคกรีกโบราณ ท่านเป็นคนที่เป็นเจ้าของวาทะประโยคนี้ครับบอกว่า ถ้าท่านหาคานที่ยาวพอ และจุดหมุนสำหรับยึดคานให้ข้า แล้วข้าจะขยับโลกให้ดู พี่น้องครับถ้าเราหาคานที่ยาวพอและจุดหมุนสำหรับยึดคาน ให้อาร์คิมิดิสอาร์คิมิดิสจะขยับโลกได้ พอพูดถึงคานและจุดหมุน นักเรียนแผนกวิทยาศาสตร์หรือ พี่น้องที่เรียนวิทยาศาสตร์มาก็จะสนุกกับ เวลาเราเรียนเรื่องจุดหมุนคานดีดและคานงัด พี่น้องคงจำได้นะครับ ยกตัวอย่างคานดีดและคานงัดหรือจุดหมุนนั้นก็คือเรื่องของกระดานหกครับกระดานหกซึ่งเป็นของเล่นในสมัยเด็กๆอนุบาลนะครับ เราจะเห็นจุดหมุนของกระดานหกอยู่ในตำแหน่งกึ่งกลางระหว่างปลายกระดานทั้งสองฝั่ง และถ้าเด็กหนัก สองคนนะครับหนักไม่เท่ากันที่ปลายกระดานนั่งอยู่ตรงนั้น กระดานหกก็จะหกไปหกมา เพราะว่าอะไรครับเพราะว่าเขา อาจจะมีน้ำหนักไม่เท่ากัน คนหนึ่งอาจจะหนักกว่าอีกคนหนึ่งครับ และในวิดีโอกันครับเราก็จะเห็นว่าถ้า คนที่หนักกว่าขยับเข้าใกล้จุดหมุน ก็จะเกิดความสมดุลมากขึ้นในทำนองกลับกันถ้าคนน้ำหนักน้อยจะถอยห่างออกจากจุดหมุนก็จะเกิดความสมดุลได้ ฉะนั้นความสมดุลนั้นเกิดขึ้นจากการที่เขาจะต้องไม่โยกตัวในวิดีโอกันเขาจะต้อง ปรับสมดุลให้ดีใครห่างจากจุดหมุนแค่ไหน แต่จะเกิดอะไรขึ้นครับถ้าเราเปลี่ยนตำแหน่งจุดหมุน ยิ่งถ้าเราย้ายจุดหมุนไปอยู่ใกล้เด็กที่มีน้ำหนักมากกว่าเท่าใด เขาก็จะถูกยกตัวลอยได้ง่ายขึ้นเท่านั้นและเมื่อขยับจุดหมุนแบบนี้ไปเรื่อยๆครับในที่สุดฝั่งเด็กที่ตัวเล็กก็จะมีน้ำหนักมากกว่า ถ้าเราขยับจุดหมุนเข้าไปใกล้เด็กที่ตัวใหญ่กว่ามากพอ เด็กที่ตัวเล็กกว่าก็สามารถลุกจากกระดานหกได้แล้วใช้นิ้ว เพียงนิ้วเดียวกดปลายกระดานนะครับแล้วก็จะยกเพื่อนตัวใหญ่ๆให้ลอยขึ้นมาได้พูดง่ายๆก็คือแค่ย้ายจุดหมุนซึ่งเป็นจุดศูนย์กลางที่มีแรงมากระทำครับเราก็จะสามารถเปลี่ยนกระดานหกที่สมดุลกลายเป็นคานดีดคานงัดที่ส่งพลังได้และนี่คือสิ่งที่อาร์คิมิดิสต้องการสื่อ ถ้าพี่น้องตามทันพี่น้องจะเข้าใจเรื่องนี้นะครับ พี่น้องครับคิดง่ายๆก็คือว่า กระดานหกนั้นเป็นตัวอย่างครับของจุดหมุนถ้าหากว่าโลกนั้นแม้ว่าจะมีขนาดใหญ่หรือหนักขนาดไหนก็ตามนะครับถ้าเลื่อนโลกมานะครับขยับโลกมาใกล้ๆจุดหมุนแล้วมี ไม้คานที่ยาวพอ แน่นอนครับเราสามารถยกโลกได้ทั้งใบ ตรงนี้แหละครับนำมาถึงการประยุกต์ใช้ปรับใช้ในชีวิตของเราได้ครับ หากจะพูดให้เห็นภาพก็คือว่าไม่ว่าเราจะเป็นใครก็แล้วแต่จะเป็นนักศึกษาเป็นนักเรียนหรือเป็นนักธุรกิจหรือเป็นผู้รับใช้พระเจ้าผู้นำคริสตจักรเราจะเป็นนักศึกษาที่พยายามทำให้ผลการเรียนดีขึ้นเป็นผู้บริหารที่พยายามทุ่มเทเพื่อให้ได้เงินเดือนสูงขึ้นหรือเป็นครูที่หวังจะสร้างแรงบันดาลใจหรือเป็นผู้นำคริสตจักรที่อยากจะได้พัฒนาคริสตจักรของพระเจ้า เราไม่จำเป็นที่จะต้องพยายามจนเลือดตากระเด็นจนต้องแลกกับครอบครัวต้องสูญเสียครอบครัวไป อย่างที่เห็นกันนะครับว่า ศักยภาพของเรานั้นไม่ใช่สิ่งตายตัวยิ่งเราขยับจุดหมุน จุดหมุนนี่คืออะไรครับจุดหมุนผมอยากจะเปรียบเทียบก็คือวิธีคิดของเราครับ ถ้าเรายิ่งขยับวิธีคิดของเรามากเท่าไหร่ คานของเราก็จะยิ่งยาวขึ้นและเราก็จะมีพลังมากขึ้นเท่านั้น ถ้าขยับจุดหมุนไปยังตำแหน่งที่เอื้อให้วิธีคิดได้เปรียบ เราก็จะสามารถทำอะไรได้มากขึ้น ฉะนั้น ในทางกลับกันครับถ้าเราขยับจุดหมุนไปยังตำแหน่งที่เราเสียเปรียบครับ เราก็จะไม่มีวันที่จะ สูงขึ้นจากคานนั้นได้เลย ฉะนั้นพี่น้องครับการย้ายจุดหมุนก็คือการย้ายวิธีคิดครับการเปลี่ยนวิธีคิดถ้าเรา ย้ายจุดหมุนไปยังวิธีคิดเชิงบวก คานของเราก็จะมีพลังมากขึ้นและมากขึ้นเรื่อยๆพร้อมที่จะยกทุกอย่างให้สูงขึ้นได้พร้อมที่จะประสบความสำเร็จ พี่น้องครับการขยับจุดหมุนนั้นสำคัญ ขยับจุดหมุน แล้วชีวิตจะเปลี่ยนไปครับ แค่เปลี่ยนตำแหน่งจุดหมุน หมายความว่าเปลี่ยนวิธีคิด ที่จะทำให้คาน แห่งความสามารถของเรายาวขึ้นครับ เราก็จะเปลี่ยนความเป็นไปได้ทั้งหลายที่ ตัดสินความสำเร็จของเรานำเราไปสู่ความสำเร็จได้ ฉะนั้นพี่น้องครับผมอยากจะพูดสั้นๆนะครับว่า เราต้องเปลี่ยนมุมมองเปลี่ยนวิธีคิด เปลี่ยนยังไงครับพระวจนะข้าพเจ้าครับทำให้เราเปลี่ยนมุมมองเปลี่ยนวิธีคิดต้องคิดแบบพระเจ้า ต้องคิดในมุมมองของพระเจ้า ก่อนจะจบนะครับผมอยากจะ หนุนใจด้วยตัวอย่างของกษัตริย์ดาวิด พอดีผมสอนเรื่องดาวิดอยู่นะครับ จึงอยากจะยกตัวอย่างดาวิดว่าดาวิดเปลี่ยนมุมมองยังไง การเปลี่ยนมุมมองของดาวิดคือการเปลี่ยนจุดหมุน ทำให้ดาวิดนั้นสามารถที่จะโค่นโกลิแอท ยักษ์ใหญ่ได้ เพราะว่าเขาไม่ได้คิดแบบมนุษย์ครับ มนุษย์คิดว่ากระดานหกมันเปลี่ยนไม่ได้เพราะว่าจุดหมุนของมันตายตัว แต่ถ้าเราเปลี่ยนวิธีคิดแบบ คานดีดคานงัดครับ ถ้าเราเปลี่ยนมุมมองความคิดของเรา ไม่เหมือนกับมุมมองความคิดของโลก โลกนั้นมองดูว่า ดาวิดไม่มีทางชนะ แม้แต่ซาอูลซึ่งเป็นกษัตริย์ผ่านสนามรบมาเยอะแยะ มีประสบการณ์มานักต่อนัก ก็ยังมองว่าดาวิดไม่มีทางชนะได้ ดาวิดเป็นเพียงแค่หนุ่มน้อย ซึ่งไม่มีประสบการณ์ใดๆจะไปสู้รบกับยักษ์ใหญ่ ที่มี ความสามารถมากและก็เขาประสบความสำเร็จมาเป็นทหารมาตั้งแต่หนุ่มๆดาวิดยังไม่เคยเป็นทหารมาเลยไม่เคยถูกฝึกมาเลย แต่พี่น้องครับดาวิดนั้นไม่ได้มีมุมมองแบบซาอูลนะครับไม่ได้มีมุมมองแบบโลกครับแต่ดาวิดเนี่ยมีมุมมองแบบพระเจ้าเพราะเขามองแบบพระเจ้า เขามองว่า พวกไม่เข้าสุนัตนี้หมายถึงยักษ์ใหญ่โคเลแอตและพวกฟิลิสเตียเนี่ยนะครับ เขาไม่ได้เป็นคนของพระเจ้าครับ เขาจะมาด่าว่าพระเจ้ามาหมิ่นประมาทพระเจ้าได้ยังไง พระเจ้าของเขานั้นเป็นพระเจ้าผู้ยิ่งใหญ่ อิสราเอลเป็นประชากรของพระองค์สิ่งที่เขาพยายามจะทำก็คือเขาจะถวายเกียรติพระเจ้า และเขามั่นใจว่าพระเจ้าสามารถที่จะช่วยเขาได้ และพระเจ้าอยู่ข้างเขาเขาอยู่ข้างพระเจ้า เปลี่ยนมุมมองเช่นนี้ ในที่สุดดาวิดก็สามารถโค่นยักษ์ใหญ่โคและแอดได้ พี่น้องครับในชีวิตของเรา ในหลายเรื่องหลายราวนะครับ เราอาจจะต้องเปลี่ยนมุมมอง อย่าลืมครับการเปลี่ยนมุมมองคือการเปลี่ยนจุดหมุน เราสามารถทำการใหญ่เพื่อพระเจ้าได้ เราสามารถที่จะเลิกท้อใจเราสามารถที่จะได้รับกำลังใจใหม่ เราสามารถบินขึ้นด้วยปีก เหมือนนกอินทรี เดินเราจะไม่เหนื่อยวิ่งเราก็จะไม่ท้อ ไม่อ่อนเปลี้ย พี่น้องครับขอพระเจ้าเสริมกำลังพี่น้องทุกท่าน มีอะไรในชีวิตของเราต้องเปลี่ยนมุมมองครับ ขอพระเจ้า ประทานสติปัญญาให้พวกเราเข้าใจ ในหลายเรื่องหลายราวของคริสตจักร ก็จะต้องมีบางอย่างจะต้องเปลี่ยนมุมมองเปลี่ยนจุดหมุนครับเราจะสามารถทำการใหญ่เพื่อพระเจ้าได้ ให้ร่วมใจกันอธิษฐานครับ ข้าแต่พระบิดาเจ้าสรรเสริญขอบพระคุณพระองค์ ในวันนี้เรื่องราวของอาร์คิมิดิสนั้นกระตุ้นให้พวกเขาทั้งหลายต้องกลับใจในหลายเรื่องหลายราวที่ต้องเปลี่ยนมุมมองเปลี่ยนความคิดให้มองแบบพระองค์ เหมือนที่ดาวิดได้เปลี่ยนมุมมองของเขาให้เป็นมุมมองแบบพระเจ้าและเขาก็สามารถที่จะโค่นยักษ์โคและแอดได้ ขอบคุณพระองค์สำหรับตัวอย่าง ในชีวิตของกษัตริย์ดาวิดและในชีวิตของคนอีกมากมาย ที่เมื่อเขาเปลี่ยนมุมมองแบบพระเจ้าเขามองในวิสัยทัศน์ของพระเจ้า ชีวิตของเขาได้รับชัยชนะขอขอบพระคุณพระองค์ขอให้งานการรับใช้ของพวกเขาหลายจะเป็นไปตามมุมมองที่มาจากพระเจ้าที่เขาหลายจะไม่ท้อใจจะไม่ท้อไม่ถอย สามารถปรับเปลี่ยนมุมมองและเดินต่อไปข้างหน้าด้วยความไว้วางใจและเชื่อมั่นในพระองค์ อธิษฐานมอบข้าพงษ์ทั้งหลาย ในวันนี้ให้อยู่ในการทรงนำของพระองค์ ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน พบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ขอพระเจ้าอวยพระพรพี่น้องที่รักทุกท่านครับสวัสดีครับ
สิ่งดีๆมากมายที่พระองค์ประทานในข้า วันเวลาที่ได้มาใช้เพื่อทำอะไร ทรัพย์สิ่งของที่มีอยู่จะเก็บเอาไว้ให้ใคร หากชีวิตสิ้นสุดลงแล้วจะเกิดประโยชน์อะไร ขอทรงเปิดหัวใจ ขอทรงให้สายตากำหนดวันเวลาให้ชีวิตข้ามีความหมายขอทรงเปลี่ยนหัวใจให้เป็นเหมือนพระทัยพระองค์ที่ทรงรักทรงห่วงผู้คนทุกๆคน สิ่งดีๆมากมายที่พระองค์ประทานในข้า วันเวลาที่ได้มาใช้เพื่อทำอะไร ทรัพย์สิ่งของที่มีอยู่ จะเก็บเอาไว้ให้ใคร หากชีวิตสิ้นสุดลงแล้วจะเกิดประโยชน์อะไร ขอทรงเปิดหัวใจ ขอทรงให้สายตากำหนดวันเวลาให้ชีวิตข้ามีความหมายขอทรงเปลี่ยนหัวใจ ให้เป็นเหมือนพระทัยพระองค์ที่ทรงรักทรงห่วงผู้คนทุกๆคน ขอทรงเปิดหัวใจ ขอทรงให้สายตากำหนดวันเวลาให้ชีวิตข้ามีความหมายขอทรงเปลี่ยนหัวใจ ให เป็นเหมือนพระทัยพระองค์ที่ทรงรักทรงห่วงผู้คนทุกๆคน ขอพระองค์ใช้เราให้เป็นเกลือและแสงสว่างทรงนำทางผู้คนมากมายนับล้านคน